บรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮา บรรยากาศดีดี อ้ายเอบก็ไปขุดหน่อข่ามาพี่น้อง หน่อข่า เก็บผักบักเขือม่วง บักเขือเจ้าพระยา บักเขือพวง ดอกข่า พี้ งามงาม แซ่บอีกแล้วแลงนี้พี่น้องจ้า เขือพวงกำลังงามพี่น้องพุ้นน่ะ ดอกข่า บักเขือม่วง พร้อมปลูกไว้พี่น้อง หน่วยบักใหญ่เลยพุ้นน่ะ เนื้อหลายหลายเลยนี่พี่น้อง แซ่บแซ่บหวานหวานเลยนี่ กับตำส้มบักหุ่งอีหล่ามักมักนี่ นี่บักเขือเจ้าพระยา นี่ก็ปลูกไว้คือกันพี่น้อง บักเขือใหญ่ บักเขือขาว แซ่บแซ่บพี่น้อง กินกับแจ่ว กับป่น กับปลาร้าบอง สุดเท่านั้น นี่หน่อข่าไปต้มกินยามมื้อแลง แซ่บๆ ไปพี่น้องมาที่นี่ พุ้น อ้ายเอบก็กำลังพรวนดินอยู่พุ้น พรวนดินให้กอไผ่ อันนี้เป็นไผ่กิมซุง แล้วก็ไผ่สามฤดู แม่นบ่เอฟ แม่นไผ่สามฤดูบ่
แม่น ไผ่อันสามฤดู คันเฮาหดน้ำ เฮาจะได้กินตลอดเด้ ไผ่เนี่ย แต่ต้องหดน้ำตลอด เดี๋ยวไปเอาเฟียงมาปก เอาเฟียงมาปกแล้วมันก็สิเกิดหน่อ เพิ่งปลูกนะ นี่เพิ่งติด ออกหน่อเลยเด้
แตกหน่อ
แตกหน่อแล้ว
แตกหน่อหน่อยแล้วเด้พี่น้อง แตกหน่อหน่อย ติดแล้ว
เห็นไหม นี่ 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 เห็นบ่ นี่หน่อหน่อยมัน
หน่อนี่หน่อใหญ่แม่นบ่ นี่ อันนี้กิมซุง อันนี้แตกหน่อหน่อย แตกแขนงออกมาแล้วพี่น้องนี่ แตกแขนงหน่อย ติดแล้ว ไผ่สามฤดู ไผ่กิมซุง
นี่ให้ไผ่นี่พี่น้องเบิ่งแน่นี่ มันไหน เขาเอิ้นมันหยังก่อน นี่แหม เขาเอิ้นมันหยังเหรอ
มันเสาติ
มันเสา
มันป่า
มันป่า
แซ่บๆ เด้นะ เฮ็ดหวานนะ
ยาวเป็นเม็ดเลยเด้ เนี่ย ยาวเป็นเม็ดเลย เดี๋ยวเฮามาขุดมื้อหลัง พุ้นเต็มเลยเด้พี่น้อง พุ้นนะครับ พี่เต็มหมดเลยเด้ นี่ก็แม่น นี่ เดี๋ยวเราจั่งค่อยมาขุด ขุดยังหลายเลย พุ้นล่ะ สุดแดนพุ้นเหรอ มันป่านี่แม่นเบิดเลยนี่เครือนี่ แต่ว่าต้องมีเวลาขุด เพราะว่าขุดเทื่อหนึ่งยาวประมาณนี้แหละ ไป เอาไปกับข้าวค่ำเหรอ
เฮ็ดกับข้าวแลงบัดทีนี้พี่น้อง นี่ก็ไฮ่นาข้าวกำลังงามพี่น้อง เฮ็ดนาเฮ็ดไฮ่ วิถีชีวิตบ้านนา เก็บผักกิน มีความสุขพี่น้อง ส่ำนี้ก็ดีแล้ว
ต้นบักกอก มีความสุข แม่นบ่ แม่นบ่ฮะ แม่นบ่วะ
เกิดเองติ คล้ายต้นบักกอกเนาะ
แม่นบ่วะ อุ้ย บักกอกอีหลี
แม่นอยู่ติ
เออ ให้หามาปลูกอยู่ ได้กินยอดนั้นพอดีเลย
บักกอกป่าเด้นั่น
กอกป่า โอ้ย พอดีเลย
ไว้นั่นล่ะ
โอ้ เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้
ยอดบักกอกป่าพี่น้องพี่ ยอดบักกอกป่าเกิดขึ้นเอง บ่อึดแต่แนวกินดอกพี่น้อง มันขยันปลูกขยันหา นี่ข้าว ข้าวกำลังงาม วิวก็สวยอยู่ ธรรมชาติ อยู่บ้านนอกเฮานี่ล่ะพี่น้องค่ะ
ค่ำแล้ว
นี่ก็สิไปเฮ็ดกับข้าว ได้ข่าแล้ว ได้บักเขือแล้วเนาะ อ้ายเอบ ได้เบิ่ง ได้ข่า ได้บักเขือ
ข่าได้บักเขือ เดี๋ยวเฮาไปเอาไอ้ผัก
เฮ็ดน้ำพริกกะปิแซ่บ
ๆ เก็บผักปังอีก
ตำแจ่วป่น
นี่ก็มันเด้นี่ นี่
มันเสา
บ่แม่น อันนี้มันเจียวแดง
มันแก้วติ
มันเจียวแดง ไอ้อันนี้อันแตง นี่ บ่ได้ฉีดยานี่ บ่ทันได้ฉีดยาเลย ปลูกเป็นแถวยาวเลยเดี๋ยวนี้ อันนี้ข่านั่นเด้นี่ นี่ ข่าไอ้ ข่าเกษตรแดงใหญ่ครับพี่น้องครับนี่ นี่ข่าเกษตรแดงใหญ่ นี่แหละ ใบใหญ่ๆครับ ข่าเกษตรแดงใหญ่กำลังติด
กำลังติด
กำลังเริ่มติด
หัวกะปลูก เบิ่งข้าวพี่น้อง โอ้ย กำลังเขียวชอุ่มเลย งามงามเลยพี่น้อง สวยงามมากเลย ไป เฮ็ดกับข้าวไปเอายอดผักปังญี่ปุ่นก่อนพี่น้อง บัดทีนี้ โอ้ ต้นดอกแค ต้นดอกแคก็ต้องอยู่คู่กับผักหวานเด้พี่น้อง ต้นดอกแคจะเป็นพระพี่เลี้ยง พระพี่เลี้ยงคือต้นดอกแค ต้นผักหวานก็คือสิต้องปลูกคู่กับต้นดอกแคจั่งสิเลี้ยงกันได้เด้พี่น้อง ผักหวานกับดอกแค กำลังงาม ต้นแคก็ได้ ยังบ่ทันออกดอก สิพาไปเก็บยอดผักปังญี่ปุ่นอีกพี่น้อง
ขาวมันเล่นน้ำนะ เล่นดงเด้งดงเด้งเลย
นี่ต้นบักกอกฝรั่ง
ปลาทับทิมหัวแดง นี่ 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 ออกถึง ไปเบิ่งหลายมื้อเลยเด้นี่ เบิ่งเลยพี่น้อง
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวตัวนี้
บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อเนาะ
บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อแล้วนี่ ดอกหนึ่ง สองดอก
กำลังงามสองดอกของตัวนี้ กินกับป่นพอดีเลย
ป่นพอดีเลย หอม
หอมบ่
หอม หอมแบบสไตล์แบบบ้าน ดอกกระเจียว ตัวนี้ออกบ่นี่
ได้หลายอย่างแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ก็กินอิ่มแล้ว บ่อึดแต่แนวกิน คันเฮาขยันปลูกพี่น้อง
เก็บผักปังมาดิ
ไปเก็บผักปัง
นี่ผักปังพี่น้อง ผักปังกำลังงามนี่เนาะ เบิ่งนี่พี่น้อง ผักปัง มันอ่อน มันอ่อนๆ อู่เลยเด้ เฮ้ย เป็นตาสะอ่อนเนาะ พุ้นน่ะพี่น้อง เฮ้ย งาม เอาตัดมันสิมันแตกเด้ ตัดมันสิตัดมันแตกออก เป็นไง ยอด แต่สิอ่อนครับ เอา พอแล้ว อันนั้นปล่อยมันออกกัน ขาว
ทำกับข้าวทีนี้
ทำกับข้าว
ตำป่นกินกับผักลวกแซ่บๆ พี่น้องจ้า อีหล่าขอจบคลิปเท่านี้เด้อจ้า มื้อหลังสิพาพี่น้องไปชมสวนอีก สิพาไปชมอีหยัง รอติดตามเด้อจ้า พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็พอเท่านี้เด้อจ้า ผักทั้งเบิดก็ได้หลายพุ้นน่ะ
งาม
แต่งามๆ